พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ทางเลื่อนที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะที่ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุมีคนที่ขาไปติดแล้วก็เรียกว่าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงต้องมีการปิดซ่อมทางเลื่อนที่ท่าอากาศยานดอนเมืองทั้งหมดเพื่อที่จะปรับปรุงล่าสุดค่ะผู้อำนวยการใหญ่ทอท.เปิดเผยนะคะว่าเตรียมเปิดใช้งานในเดือนพฤศจิกายนนี้หลังจากปิดซ่อมและตรวจเช็คจนมั่นใจว่าอุปกรณ์มีความปลอดภัยค่ะ นายกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าทางเลื่อนหลังจากเกิดเหตุมีการปิดซ่อมบำรุงและตรวจความปลอดภัยทั้งหมดซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเปิดใช้งานได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ส่วนประเด็นเรื่องทางเลื่อนที่มีอายุการใช้งานนานเบื้องต้นปรับเปลี่ยนทั้งหมดในปีงบประมาณ 2567 คาดว่าจะใช้เวลา 6-8 เดือนในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างส่วนการเยียวยาผู้ประสบเหตุเบื้องต้นอยู่ระหว่างการพิจารณาตัวเลขการเยียวยากับผู้เสียหายและบริษัทประกันซึ่งค่ารักษาพยาบาลยืนยันว่าทอท.เป็นผู้ดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด